มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ ยกพวกตีกัน เอาปืนมายิงกัน
ใช่ค่ะ
จนมีคนตายแบบนี้ครับ
ค่ะ คนผิดก็ต้องรับโทษนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมองอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นถึงปัญหาที่หมักหมมอยู่ในสังคมนะคะกรณีของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเถื่อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เจ้าหน้าที่รัฐพยายามจะแก้ไขมาโดยตลอดกรณีที่เกิดขึ้นที่อุดมสุขนะคะวินทั้งสองวินอยู่ห่างไม่ไกลกันค่ะประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเท่านั้นเองแต่ว่ามีวินหนึ่งเนี่ยที่อยู่ที่ปากซอยอุดมสุขสองอันนี้เป็นวินที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
ครับ อืม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยค่ะกับบรรดาคนที่เป็นคนขับวินอยู่ในวินนี้นะคะเขาก็ให้เหตุผลว่าที่เขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเป็นเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเสื้อวินแรกเข้า
ครับ อืม
ในหลักหมื่นบาทนะคะนั่นคือการจ่ายครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นทุกๆเดือนเดือนละ
ครับ
สามพันห้าร้อย ที่เขาต้องจ่ายไปนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าแบบนี้ก็ไม่ไหวถ้าหากว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วเนี่ยแต่ยังต้องจ่ายเงินเหมือนกับจ่ายส่วยอยู่ดีนะคะรายละเอียดในส่วนนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณกุลชาตั้งมหาสุขค่ะ
อืม
แล้วแล้วทำไมเราไม่ไปขับวินใหญ่
วินใหญ่มันเสียเยอะ มีเป็นหมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่นนี่คือค่าแรกเข้าหรือว่าค่าอะไร
ค่าแรกเข้า
อ๋อค่าแรกเข้าหมื่นสองหมื่นแล้วมีรายเดือนอะไรยังไงไหมคะวินใหญ่เท่าที่เราทราบ
มันต้องมี
เราก็เลยเลือกที่จะขับวินเล็ก
เงินรายเดือนที่ต้องจ่ายเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท และค่าเสื้อวินแรกเข้าหลักหมื่นบาทต่อคน เป็นค่าใช้จ่ายที่วินรถจักรยานยนต์เถื่อนซอยอุดมสุขสองบอกกับสำนักข่าว TNN ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาและเพื่อนในวินเถื่อนอีกกว่า หกสิบ คนตัดสินใจไม่เข้าร่วมกับวินที่จดทะเบียนถูกต้องที่ตั้งมาก่อนจึงรวมตัวกันวิ่งวินเถื่อนแบบไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนจึงทำให้มีเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างสองวินมาตลอด
วินเล็กเราขับมาประมาณกี่เดือนแล้วอะคะพี่
ขับไม่นานครับประมาณสามสี่เดือน
แล้วพอสามสี่เดือนที่ตั้งกันมาเนี่ยหกสิบกว่าคนเนี่ยมันมีเหตุอะไรก่อนหน้านี้กับวินใหญ่บ้างไหม
ก็มีครับมีอยู่ แต่คือมันมันครั้งนี้มันมันเกินไป มันทำกันเกินไป
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าได้สั่งการให้ตำรวจขยายผลในประเด็นการเรียกเก็บเงินรายเดือนกับวินรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนถูกต้องและได้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมแล้ว
ท่านคะที่ท่านบอกว่าจะดำเนินการให้ครบถ้วนทุกข้อหาค่ะรวมถึงกรณีที่วินที่สองให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่ไม่ไปขับ ต้องตั้งวินเถื่อนเพราะว่ามีการเก็บรายเดือน สามพันห้าร้อย มีค่าเสื้อเข้าวินหมื่นกว่าบาทนี้ต้องขยายผล
ขยายหมดนะครับขยายหมดนะครับครับ
ตอนนี้พอได้ข้อมูลจากการสอบปากคำวินสองบ้างไหมคะว่าจ่ายให้ใครส่งใครอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการสอบสวนอยู่ครับ
แสดงว่าสอบปากคำเรื่องนี้ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับอยู่ในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนอยู่ครับ
วินสองให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนที่ให้กับนักข่าวไหมคะ
อยู่ในกระบวนการอยู่ครับเดี๋ยว
แสดงว่าให้ข้อมูลก็เสียเงินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็คือต้องสอบทั้งสองวินนะฮะไม่ใช่เฉพาะวินนี้วันใดวินใดวินหนึ่งนะครับตรงนี้
แล้วสรุปมีจ่ายรายเดือนจริงไหมคะเขาให้ปากคำกับตำรวจจริง
คือต้องได้ข้อมูลชัดเจนนะครับตรงนี้เพราะว่าเราต้องสอบให้ครบถ้วนทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับตรงนี้
แสดงว่ามีบางปากบอกเหรอคะหรือไม่มีเลยคะ
มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับพูดไป
ยัง ไม่ได้
พูดไปอาจจะกระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าที่ผ่านมาตำรวจได้จับกลุ่มวินรถจักรยานยนต์เถื่อนที่ไม่ได้จดทะเบียนอย่างต่อเนื่อง การตรวจสอบพบว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการขอขึ้นจดทะเบียนพร้อมยืนยันการตั้งวินรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนถูกต้องไม่ต้องเสียเงินรายเดือนแต่อย่างใด
ข้อมูลว่าวินวินที่หนึ่งนะคะมีการเก็บเงินรายเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย แล้วก็เก็บค่าเสื้อแรกเข้าหลายหมื่นบาทเลยทำให้เกิดวินที่สองขึ้นมาตรงนี้ตำรวจได้ข้อมูลจากการสอบปากคำวินที่สองบ้างไหมคะ
อย่างที่นำเรียนให้ทราบนะครับว่าตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการสืบสวนต่อไปในขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการขออนุญาตในเรื่องของการดำเนินการเรื่องวินนะครับว่าดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรแบบไหนนะครับเพราะว่าหลังจากดำเนินการแล้วผมก็ขออนุญาตตอบต่อไปเลยนะครับว่าถ้ามีการดำเนินการอย่างที่ที่ทางผู้สื่อข่าวถามนะครับก็คงต้องเข้าคณะกรรมการนะครับสี่ฝ่ายนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเรื่องพิจารณาในเรื่องของวินหรือเรื่องของผู้ขับขี่ว่าถูกต้องตามระเบียบและกฎเกณฑ์หรือไม่
ขณะที่การเรียกวินรถจักรยานยนต์ในท้องที่สน.บางนาเข้าพูดคุยกับตำรวจและทหารในพื้นที่มีการย้ำถึงแนวทางการจัดระเบียบวินและการดำเนินการป้องกันการจัดตั้งวินเถื่อนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกกุลชาตั้งมหาสุขสำนักข่าว TNN รายงาน